ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูกวางค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนของครูกวางนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ นักเรียนทำงานเสร็จหรือยัง อ่า ครูต้องทักทายแบบนี้ทุกๆคลิปเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นยังไงคะ นักเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบต่อ งานที่ครูมอบหมายให้ และจะต้องอ่านด้วยใช่ไหมคะ ที่สำคัญเลยนะ ค่ะ ในส่วนของวันนี้เราก็จะมาต่อในเรื่องของสระเดิมนะคะ คลิปที่ผ่านมาก็คือสระอะไรคะ สระเอใช่ไหมคะ ที่คลิปที่ผ่านมาครูก็ให้นักเรียนเรียนรู้กับเกี่ยวกับสระตัวนี้ไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็ฝึกอ่านไปบ้างแล้ว วันนี้เราก็จะมาต่อนะคะ เราก็จะมาอ่านต่อนะคะ แล้วก็ มีกิจกรรมหลายกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำ เหมือนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ นี่ก็คือตัวชี้วัดนะคะ เดี๋ยวมาดูวิดีโอเพลงกันก่อนนะคะ
เอมาคู่กับเอ เกิดเป็นสระแอ เช่นแกแบแลแอแค สระแอมีเอกับเอ สระแอมีเอกับเอ เอมาคู่กับเอ เกิดเป็นสระแอ เช่นแกแบแลแอแค สระแอมีเอกับเอ สระแอมีเอกับเอ
ค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูการแจกลูกสระแอกันนะคะ คำแรกคำว่า แก คำว่าแก นะคะ คำว่าแกเนี่ยมาจากพยัญชนะตัวกอไก่ บวกเข้าไปกับสระเอนะคะผสมผสมกับสระเออ่านว่ากอเอ แก นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวต่อไปนะคะ ตัวเจนะคะ เจ เจมาจากจอจาน ผสมกับสระเออ่านว่า จอเอเจ จอเอ เจ นะคะ ต่อไปค่ะคำต่อไป เอ ต้องลากเสียงยาวนะคะเป็นสระเสียงยาว เอ ค่ะ เอ มาจากออ่างประสมสระเออ่านว่า อเอ เอ ต่อไป เห เห เหมาจากหอหีบ นะคะผสมกับสระเออ่านว่าหอเอ เห หอเอ เห นะคะ คำต่อไปค่ะเพ เพ เพมาจากพอพานประสมกับสระเอ อ่านว่าพอเอเพ นะคะ อ่านว่าพอเอ เพ ค่ะ ต่อไปค่ะตัวต่อไปนะคะเล ค่ะเลลอลิงนะคะ เล มาจาก พยัญชนะลอลิงประสมกับสระเอค่ะ อ่านว่าลอเอ เล อ่านว่าลอเอเลค่ะ ค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำที่ครูให้อ่านไปเมื่อกี้นะคะ คำว่าแกกอเอแกหมายถึงคำใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วยซึ่งเป็นผู้ที่สนิทสนมหรือว่าเป็นผู้น้อยนะคะ คำว่าแกนะคะ ค่ะต่อไปคำว่าแจ จอเอเจนะคะหมายถึงกระชั้นชิด ไม่คลาดไม่ห่างนะคะ อย่างเช่นติดแม่แจอย่างเงี้ยไปไหนไปด้วย ไปกับไปไหนก็ไปกับแม่ติดแม่แจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะต่อไปคำว่าเห หอเอแห ก็คือ เครื่องจับปลาถักเป็นตะข่ายนะคะ ใช้ทอดแพลงในน้ำแล้วค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ ที่ชาวประมงใช้จับปลากันนะคะ ต่อไปค่ะคำต่อไปคำว่าแพนะคะ พอแอแพ ก็หมายถึงไม้ไผ่หรือซุงที่ผูกมัดเรียงติดกันมากๆ ซึ่งใช้เป็นพาหนะทางน้ำนะคะ เนี่ยลอยน้ำได้นะคะ ลอยแพอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปคำว่าแล ลอเอ เล นะคะ ก็หมายถึงมองดูนะคะ ค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ วรรณยุกต์ไทย เดี๋ยวครูจะทวนให้จากคลิปที่แล้วนะคะ ครูก็บอกไว้บ้างแล้วนะคะ วรรณยุกต์ไทยก็คือเครื่องหมายที่เขียนไว้บนพยัญชนะต้นของคำ ทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำ และทำให้มีความหมายที่ แตกต่างกันไปนะคะ วรรณยุกต์ไทยก็จะมีสี่รูป มีห้าเสียง อย่างที่ครูเคยบอกนะคะ จะมีเสียงสามัญนะคะ เสียงสามัญจะไม่มีรูปนะคะ ต่อไป เสียง เสียงเอกนะคะ เสียงเอก จะเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไป ต่อไปเสียง เสียงอะไรคะ เสียงโทนะคะ เสียงโท เสียงโทก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ไม้โทนั่นเอง ค่ะ ต่อไป เสียงตรีค่ะ เสียงตรีก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ไม้ตรีนะคะ ต่อไป เสียง จัตวา เสียงจัตวาจะเขียนแบบนี้นะคะ อันนี้คือ วรรณยุกต์นะคะ เสียงเอก สามัญไม่มีรูป เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา ก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูจะลองเอาตัวอย่างนะคะ คำที่มีวรรณยุกต์ อ่ะ คำแรก คำว่าเฮ หอเอเห เหเอกเห แม่ มอเอแม่ แม่เอกแม่ นะคะ ทุกคนมีแม่เนาะ อ่ะ แพ้ พอเอแพ้ แพ้โทแพ้ อ่ะ ร้องไห้เสียใจ ไม่สมหวัง อ่ะ อีกคำหนึ่ง คำนี้แตกต่างจากคำอื่นก็คือมีสองพยางค์นะคะ ตาแก่ ตออาตา กอไอแก่ แก่เอแก่ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ อ่านค่ะ อ่าน หอเอเห เหเอกเห ต่อไป มอเอแม่ แม่เอกแม่ ต่อไป พอเอแพ แพโท แพ้
ค่ะ คำต่อไปค่ะ ตา แก่ ตออาตา กอแอแก แกเอ แก่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรม ให้นักเรียนทำงานลงในสมุดของตัวเอง โดยครูจะเอาใบงานให้เหมือนทุกครั้งนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนไปทำลงในสมุด โดยเขียนประสมคำ ครูก็จะมีภาพให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนไปเติม ไปเติมสระลงไป ก็คือสระแอเนาะ เราเรียนสระแอ แล้วจากนั้นก็เขียนเป็นคำนะคะ อย่างเช่นรูปแรกเนี่ยเป็นรูปของ หีบใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นหอหีบใช่ไหม ก็ใส่ไป นะคะ หอเอ เห ใช่ไหมคะ ได้คำหอเอเห นักเรียนก็ทำลงในสมุดโดยการที่วาดรูป แล้วก็เขียนคำลงไปนะคะ ตามใบงานที่ครู ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ครูก็จะขอจบคลิปแล้วนะคะ ครูขอฝากเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ สวมใส่แมสล้างมือบ่อยๆ เหมือนเดิมนะคะ ยังไงเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ